จำนวน สามร้อยแปดสิบ คน นะครับ
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ
อบรมในวันที่เจ็ดกรกฎาคมนะครับ พุทธศักราช สองพัน
นี่คือพิธีเปิดนะคะโครงการสู่ร่มอารามนะคะ
ห้าร้อยหกสิบหก นะครับจำนวน หนึ่งวัน ณวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะครับเพื่อปลูกฝังคุณธรรม
ของนักเรียน วีรวัฒน์โยธินค่ะสายชั้นม สี่ นะคะ
จริยธรรมนะครับ ความรู้ให้กับนักเรียนนะครับ ให้ตระหนักถึงบทบาทนะครับของนักเรียนนะครับ ปรับพฤติกรรมให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข นะครับ
ที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์สุรินทร์ค่ะ
พัฒนานะครับ นักเรียนนะครับให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ เป็นคนดีคนเก่งและมีความสุขนะครับ ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรมนะครับ ให้ความรู้กับนักเรียน ตระหนักถึงบทบาทหน้าที่นะครับของตนเองนะครับ สามารถนะครับนำความรู้ไปปรับใช้นะครับ ในชีวิตประจำวันนะครับ เพื่อการอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขนะครับ พัฒนาตนเองนะครับ ให้มีคุณลักษณะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์นะครับ ที่ไว้นะครับก็คือคนดี คนเก่งและก็มีความสุขนะครับ ตามแนวทางโครงการส่งเสริมนะครับ สร้างคุณธรรมนะครับ จริยธรรมในสถานศึกษา กราบขอบพระคุณนะครับ พระวิทยากรทุกรูปนะครับ ที่เมตตานะครับ มาเป็นวิทยากรให้ในวันนี้นะครับ คณะวิทยากรทุกท่านนะครับ ที่จะให้ความรู้นะครับ นักเรียนในวันนี้ ฝากให้นักเรียนนะครับ ใช้เวลานะครับ หนึ่งวันนี้นะครับ อย่างเต็มที่นะครับ อย่าปล่อยให้โอกาสนะครับ ที่ดีๆนี้หายไป ลองดูนะครับ ตั้งแต่เช้าวันนี้เราได้อะไร เที่ยงได้อะไร และสุดท้ายนะครับ ให้เราประมวลผล ว่าจบกิจกรรมนี้ จบโครงการนี้แล้ว เราได้อะไร นะครับ ขอให้นะครับโครงการอบรมคุณธรรมนะครับ จริยธรรมครั้งนี้นะครับ บรรลุตามวัตถุประสงค์นะครับ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดโครงการอบรมคุณธรรม จริยธรรม ณ บัดนี้ครับ